สวัสดีครับ David Found ครับ DXC Journey ครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมครับที่เอ่อก็เป็นจังหวัดสุโขทัยครับ แต่ตอนนี้อยู่ในสถานที่ที่จะเรียกว่าอุทยานประวัติศาสตร์ของสุโขทัยครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าวัดมหาธาตุครับ แล้วเจอน้องแบงค์ใช่ไหมครับ
น้องแบงค์ครับผม
สวัสดีครับผมน้องแบงค์ครับ
สวัสดีครับ
ก็ผมมาถึงสุโขทัยครับ ผมได้ข่าวว่าประมาณ สอง เดือนที่แล้ว มีน้ำท่วมในบางที่บางช่วงนะครับ ถามว่าตอนนี้เคยโดนไหมครับ
เอ่ออุทยานเนี่ยจะไม่โดนครับ ด้วยเป็นการสร้างเมืองของภูมิปัญญาของคนในสมัยสุโขทัยเนี่ยครับทำให้น้ำไม่ท่วมนะครับ
ครับ
เขาเลือกเมืองในชัยภูมิที่สูงนะครับ น้ำที่ท่วมในปัจจุบันเนี่ยเราเห็นว่าท่วมนะครับ ก็คือบริเวณเมืองใหม่ ซึ่งย้ายไปเมื่อสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับแต่เมืองสุโขทัยเนี่ยสร้างขึ้นมาเมื่อเจ็ดร้อยแปดร้อยปีเนี่ยเขาคำนึงถึงยุคสมัยนั้นว่าน้ำมันท่วม
อ๋อ ครับ
เขาก็เลยไม่ไปสร้างตรงนั้น ก็มาสร้างตรงนี้
อ๋อ
นะครับ
คุณแบงค์ครับ ผมได้ข่าวว่าตอนนี้เข้าอยู่ในที่ของมรดกโลกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเนี่ยเป็นมรดกโลกเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับ โดยขึ้นทะเบียนร่วมร่วมกันกับอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรแล้วก็ศรีสัชนาลัยนะครับ
สามสี่
ใน
ว้าว
ในชื่อเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร
ลอยกระทงเขาวันปีนี้จัดไหมที่นี่ครับ
ปีนี้มีการจัดลอยกระทงครับ วันที่เอ่อสิบแปด
อ่าฮะ
สิบเก้า ยี่สิบ นะครับจำนวนสาม วันแต่ว่าสเกลอาจจะเล็กลงเนื่องจาก
อ๋อดีมาก อือฮะ
มีการแพร่ระบาดของโควิด แล้วก็มีมาตรการป้องกันโควิดนะครับ
ครับ
ปีนี้จะเน้นเรียบง่ายนะครับผมมีการจุดพลุแล้วก็อาจจะมีการเอ่อกิจกรรมเฉลิมฉลองเกี่ยวกับ
ครับ
สามสิบ ปีมรดกโลกเนี่ยครับครับ
คุณแบงค์ครับไฮไลท์มากกว่านี้มีอะไรบ้างครับ ช่วยบอกผมหน่อย
เอ่อหลักๆในอุทยานเนี่ยที่นักท่องเที่ยวมักจะมานะครับ ก็คือจุดหลักๆคือมีวัดมหาธาตุตรงนี้ แล้วถ้าเสร็จแล้วเนี่ยก็อาจจะไปไหว้อนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหง
ครับ
ซึ่งเป็น
ได้ครับ ได้ครับ
มหาราชของสุโขทัยนะครับตรงจุดนู้นแล้วครับ
ได้ครับ
แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเอ่อวัดศรีชุมนั่นคือพระอาจนะวัดศรีชุมที่อยู่ทางด้านทิศเหนือของเมืองสุโขทัยนะครับอันนี้เป็นจุดไฮไลท์ที่คนมักจะมากัน แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือวัดสะพานหิน
ครับ
ที่เป็นพระยืนนะครับ
อ๋ออ่าฮะ
วันนี้เราก็จะไปชมวัดมหาธาตุนะครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของสุโขทัยนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของสุโขทัยใครมาก็ต้องมาเที่ยวที่นี่นะครับ เดี๋ยวเชิญข้างในครับ วัดมหาธาตุเนี่ยก็จริงๆเราจะเห็นใหญ่ใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาในภายภายในครั้งเดียว
อ่า ครับ
อาจจะน่าจะสันนิษฐานว่าเริ่มสร้างในสมัยแรกเนี่ยในสมัยของพ่อขุนราม นะครับก็คือมีจารึกของพ่อขุนรามเนี่ยกล่าวถึงว่ากลางเมืองสุโขทัยเนี่ย
อ๋อครับ อ่าฮะ
มีมีวัดมหาธาตุเนี่ยตั้งอยู่นะครับ
คุณแบงค์ครับเราเข้าในตรงนี้ครับรู้สึกเย็นใจรู้สึกสบายใจทันทีตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อันนี้อยู่วัดที่อยู่ที่วัดศรีชุมครับวัดศรีชุมเนี่ยก็จะมีพระประธานก็คือพระอัจนะอยู่ด้านหลังเรานะครับโดยชื่อของพระเนี่ยหมายถึงมั่นคงไม่หวั่นไหวนะครับทำให้ประชาชนหรือว่าคนเนี่ยมักจะมาไหว้ขอพรกันนะครับด้วยพุทธลักษณะที่สวยงามนะครับพระรูปแบบนี้เป็นพระรูปแบบ หมวดใหญ่หรือว่าหมวดคลาสสิกของสุโขทัยเป็นที่นิยมสร้างที่เจริญสูงสุดถือเป็นรูปแบบศิลปกรรมที่สวยงามที่สุดของสุโขทัยนะครับ
สุดยอดจริงๆอ่ะผมอยู่ไทยมาสามสิบกว่าปีไม่เคยเจอสิ่งแบบนี้อลังการถึงขนาดนี้ครับแล้วสิ่งตำนานของตรงนี้มีอะไรบ้างครับ
วัดศรีชุมแห่งนี้เนี่ยมีตำนานเรื่องเกี่ยวกับพระพูดได้นะครับ ตำนานนี้เนี่ยมาจากพระราชพงศาวดารสมัยอยุธยานะครับกล่าวถึงว่าพระนเรศวรเนี่ยมาตั้งทัพแห่งนี้เพราะว่า พระยาสวรรคโลกกับพระยาพิชัยนะครับ กบฏแข็งเมืองนะครับไปเข้ากับพม่าพระองค์เนี่ยพระนเรศวรเนี่ยก็เลยต้องยกทัพมาเพื่อที่จะมาปราบนะครับแล้วก็มาทำพิธีก่อนที่จะยกทัพไปปราบนะครับโดยมีการ ให้ทหารนะครับแอบเข้าไปแอบซ่อนภายในอุโมงค์ด้านหลังองค์พระแล้วก็มีการถามตอบระหว่างทำพิธีนะครับเพื่อเป็นการปลุกขวัญกำลังใจ
อ๋อ
นะครับเพื่อที่จะให้ทหารเนี่ยไปรบเพราะว่า
ครับ
เป็นคนไทยด้วยกันนะครับว่าก็เลยต้องมีการปลุกขวัญเพื่อที่จะทำให้สงครามเนี่ยสามารถรบชนะได้อย่างง่ายดาย
งั้นขอเวลาถ่ายรูปหน่อยนะครับเพราะว่าผมอดไม่ได้แล้วมาถึงจุดนี้แล้วครับถ่ายรูปต่อนะครับ
ครับ